ย้อนกลับไปเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ซึ่งในปีนั้น คุณตะวันคำสุจริต ไปช่วยสร้างเจดีย์หลวงปู่คำตัน ฐิตธัมโม ณ วัดป่าถ้ำไฮ บ้านบ่อเดียวเดือนห้า ตำบลโคกภู อำเภอภูพาน จังหวัดสกลนคร ซึ่งคณะศิษย์มีจิตศรัทธาสร้างไว้เพื่อบูชาพระคุณ และถวายเป็นอนุสรณ์สถานแด่องค์หลวงปู่คำตัน ฐิตธัมโม แห่งวัดป่าดานศรีสำราญ ตำบลศรีสำราญ อำเภอพรเจริญ จังหวัดบึงกาฬ พระผู้อุปถากหลวงปู่คำตัน ฐิตธัมโม ท่านเล่าให้คุณตะวันฟังว่า วันหนึ่ง ขณะที่ผมกำลังนวด ถวายหลวงปู่คำตันอยู่นั้น ท่านเมตตาเล่าว่า ต่อไปโลกของเราจะเกิดโรคระบาดครั้งใหญ่ ผู้คนจะล้มตายกันเป็นจำนวนมาก เพราะโรคระบาดอันนี้ และผู้คนทั่วไปทุกหย่อมหญ้าจะกลัวกันจนไม่กล้าออกจากบ้าน ถ้าพวกท่านไม่เชื่อให้คอยดูนะ มันจะเกิดขึ้นจริงๆ แต่ผมคงไม่ได้อยู่จนถึงวันนั้นหรอก สิ่งสำคัญพวกท่านอย่าพากันประมาท หมั่นสวดมนต์ไหว้พระ นั่งสมาธิภาวนา แผ่เมตตาให้ระลึกถึง คุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ จะช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบา แต่อยากจะบอกให้พวกท่านทราบว่า ไม่ว่ายาใดๆ ก็ไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ ผมจึงกราบเรียน ถามหลวงปู่ท่านว่า มีอะไรที่ช่วยรักษาได้ไหมครับ ขอโอกาสให้หลวงปู่เมตตา บอกลูกหลานด้วยครับ หลวงปู่คำตัน ท่านจึงตอบอย่างเมตตาว่า ต้องใช้ยามหาวิกัฏของพระพุทธเจ้าเท่านั้นล่ะ ที่จะรักษาได้ ให้พวกท่านนำกะลามะพร้าว แล้วเอาทรายใส่ไปครึ่งหนึ่ง แล้วก็นำน้ำมูตรใส่ จากนั้นก็เอามาดมเพื่อรักษาโรคอันนี้ ผมถามหลวงปู่ว่ามันจะไม่เหม็นหรือขอรับหลวงปู่ ท่านจึงพูดแบบทีเล่นทีจริงว่า ถ้าพวกท่านอยากหาย หรือไม่อยากเป็นโรค ก็ต้องอดทนเอาแล้ว ผมบอกได้เท่านี้ล่ะ ตั้งแต่ได้ฟังเรื่องเล่าวันนั้นเป็นต้นมา คุณตะวันก็คอยดูอยู่ว่าจะเกิดโรคระบาดอะไรครั้งใหญ่ ที่ทำให้คนทั่วโลกกลัว จนไม่กล้าออกจากบ้าน ยี่สิบสอง ปีเต็ม ที่คุณตะวันได้ฟังเรื่องราว ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด จนถึงวันนี้ พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม บวกกับก่อนหน้าที่พระอุปถากหลวงปู่คำตัน ฐิตธัมโม ท่านนำมาเล่าให้ฟังอีกประมาณสิบปี รวมแล้วถึงตอนนี้ครบสามสิบสองปีพอดีก็ได้เกิดโรคระบาดครั้งใหญ่ลุกลามไปทั่วโลกจริงๆคือโรคไวรัส covid สิบเก้า ซึ่งเป็นไปตามที่องค์หลวงปู่คำตัน ฐิตธัมโม ท่านเคยทำนายไว้ทุกประการไม่มีผิด สำหรับยามหาวิกัฏที่ท่านพระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ในพระวินัยปิฎกมีสี่อย่างคือ คูดหนึ่งหมายถึงอุจจาระ มูดหนึ่งหมายถึงปัสสาวะ เท่าหนึ่ง ดินหนึ่งรวมเป็นสี่อย่าง หลวงปู่คำตัน ฐิตธัมโม ท่านถือกำเนิดตรงกับวันพุธเดือนตุลาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ปีมะเสง ณ บ้านกลาง ตำบลด่านม่วงคำ อำเภอโคกศรีสุพรรณ จังหวัดสกลนคร ท่านอุปสมบทเมื่ออายุ สี่สิบเก้า ปี เมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ณ วัดศิลาวิเวก ตำบลศรีบุญเรือง อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหาร โดยมีพระครูพุทธารักษาธุกิจ เป็นพระอุปัชฌาย์ โดยองค์หลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน ท่านได้เป็นธุระเตรียมจัดบริขารในการบวชให้หลวงตามหาบัว เมตตาพูดถึงหลวงปู่คำตันว่า หลวงพ่อตันนะ องค์หนึ่งนะ อันนี้เราบวชให้เลยนะ เป็นตาปะขาว แกภาวนาดี แกเล่าภาวนาให้ฟัง เข้าท่านี่วะ เราเลยให้ไปบวชมุกดาหาร เราไม่ไปแหละ แต่ให้โยมพาไป ให้พระพาไป บริขารเราเตรียมเสร็จแล้ว ให้ไปบวชแล้ว มาอยู่กับเรา หลวงพ่อตันนี้องค์หนึ่ง หลวงปู่คำตัน ฐิตธัมโม ท่านมรณภาพเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ เวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ณ วัดป่าดานศรีสำราญ ตำบลศรีสำราญ อำเภอพรเจริญ จังหวัดบึงกาฬ สิริรวมอายุ เก้าสิบสอง ปี สี่สิบสี่ พรรษา วันนี้จึงนำมาเล่าให้สาธุชนทุกท่านได้รับฟัง และเป็นสักขีพยานในการทำนายขององค์หลวงปู่คำตัน ฐิตธัมโม แห่งวัดป่าดานศรีสำราญ พระอริยสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ลูกศิษย์พ่อแม่ครูอาจารย์ หลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน บันทึกโดยคุณตะวันคำสุจริต เมื่อวันที่ เจ็ด มีนา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม